สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lose Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่าง เช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม
Chegou a hora, solta o som.
Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลยก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดท่าทางครับแล้วก็จะมีในส่วนของ โค้ดเพชรกันด้วยนั่นเองนะครับผม
Chegou a hora,
ทั้งหมด 3โค้ดนะครับถ้าใครนะครับอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมถ้าดูคลิปนี้ไม่จบพี่ขอให้ไม่ได้โค้ดนะครับนะครับโอเคนะฮะกดไลค์เลยนะครับถ้าน้องๆกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนน้องๆนะฮะจะไปเอาโค้ดกันนะครับพี่ขอบอกก่อนเลยนะฮะว่าสำหรับโค้ด
solta o som.
skin ปืนวันนี้ก็เป็นในส่วนของโค้ด skin ปืน AK มังกรนั่นเองนะครับเป็น2โค้ด AK มังกรที่อัพเลเวลนะครับผมนะครับอันนี้เดี๋ยวพี่จะบอกรายละเอียดอีกทีนึงนะฮะแต่นะครับพี่มีการแจกเพชรนะครับ1,060 เพชรนั่นเองนะครับผมจำนวน10รางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนเป็นแพ็กเกจครับเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครอาโลกนะครับผมนี่เลยนะฮะตัวนี้เลยนะครับผมจำนวน10แพ็กเกจครับก็ราคา 1,999 เพชรครับต่อ1แพ็กเกจนั่นเองนะครับก็จะได้รับเป็นชุดพิเศษของอาโลกนั่นเองก็จะได้ทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นเองได้ครบเลยนะครับ โอเคนะฮะแล้วก็พี่จะมีการแจกในสองเป็น skin ปืนเป็นแบบถาวรครับผม1กระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนนะฮะบอกพี่มานะครับพี่มีการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะฮะ ไม่เป็นแบบใหม่นะฮะหรือว่าแบบเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับโอเคนะแล้วก็พี่จะมีการจะส่งของขวัญให้น้องๆนะครับที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยนะฮะพี่จะทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะฮะ ไม่เป็นแบบเป็นชื่อนะครับแล้วเป็นสองท่าทางนะฮะแล้วก็เป็นสองชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับโอเคนะฮะแล้วก็พี่จะมีกติกานะครับ4ข้อนะครับกติกาข้อแรกนะฮะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่2กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID ของตัวเองเอาไว้นะครับง่ายๆนะครับผมแค่นี้เลยนะฮะสำหรับกติกา4ข้อนะฮะไม่ยากเลยโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกติกา4ข้อของเราแล้วก็นะครับจะมีในส่วนของโค้ดนะครับเดี๋ยวพี่พาดูโค้ดกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับโค้ดเนี่ยเริ่มต้นที่ในส่วนของเป็น AK นั่นเองนะครับเป็นในส่วนของ AK Blue Flame Drago นะครับกระบอกนี้เลยเนาะก็จะเป็นในส่วนของเลเวล1นั่นเองนะครับเลเวล1ก็จะอยู่หน้าตาประมาณนี้นะครับนี่นะก็ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับเลเวล1นะฮะก็จะได้เป็นในส่วนของแบบ14วันนั่นเองนะครับ จะไม่ได้ถาวรนะแต่นะครับเราสามารถอัพเลเวลได้นะครับเป็นวันแต่เราสามารถอัพเลเวลได้นะครับอันนี้บอกก่อนเลยแล้วก็มี2 SCAR เป็น SCAR Arctic Titan นะครับบวก damage 1อัตราการยิง2ลบ magazine 1นะครับสำหรับอันนี้ก็จะได้เป็นกล่องสุ่มนะฮะก็ M4 นะฮะ M4 A1 นะฮะก็ Griffin Fury นะฮะก็บวกอัตราการยิง2บวกระยะ1ลบความเร็ว reload 1นะครับอันนี้ก็จะได้เป็นกล่องสุ่มเหมือนกันนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็ท่าทางนะครับผมท่าทางของเราจะเป็นในส่วนของท่าทางนี้เลยนะครับเป็นในส่วนของท่าทางเกือบ rare แต่ก็ไม่ rare นะครับเป็นท่าทางโรยเกลือนะนี่เลยนะฮะแล้วก็จะมีส่วนของเป็นท่าทางบาแปะนะครับนี่เลยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับท่าทางของเรานะครับผมโอเคสองท่าทางนี้ก็จะได้เป็นแบบถาวรนะครับก็ที่ของเราเลยนะครับ10,000 เพชรครับผมสามารถเติมได้10 คนคนละ 1,000 เพชรนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้นะฮะโอเคนะเดี๋ยวโค้ดพี่จะบอกว่าอยู่ตรงไหนก็รอดูคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะพี่ขอพาอัปเดตเกมก่อนก็แล้วกันว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยที่อัปเดตเข้ามาเป็น2กลับมาอีกครั้งล่าเซฟทรชน2นั่นเองนะครับอันนี้ไม่รู้จะเอากลับมาทำไมเนี่ยนะครับแทนที่จะเป็นของ rare นะแต่ว่าไม่ rare ละนะฮะนะผมน่าจะไม่ใช้ของพวกนี้แล้วนะครับเพราะเอากลับมารอบ2ถ้ามีรอบเดียวผมใช้นะตอนนี้มันมีรอบ2ผมจะไม่ใช้อะไรที่มันเอากลับมาผมจะไม่ใช้นะครับ โอเคแล้วก็ จะมี2เป็นพวกชุดกล่องชุดนะนี่เนี่ยท่าทางนะพวกท่าทางพวกอะไรทั้งหลายแหละนะนี่นะชุดนะครับนี่เป็นกิจกรรม Lock and Load นั่นเองอันนี้ก็ มาสุ่มมาได้นะเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูครั้งหนึ่งอ่ะ ขอปิดนี้ไม่ใช่ไปเลยทึบนี่นะได้เกลือมาเลยทีเดียวเชียวนะครับเกลือเลยทีเดียวเชียวนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะแล้วก็จะมี2เป็นชุดใหม่ครับผมนี่นะ นี่ ดู teaser ก่อน มันเหมือนอะไรวะทุกคน ฮ่องเต้ ขุนศึกนะขุนนางเป็นขุนนาง โบย่าวะเยส ก็เฟี้ยวนะ อันนี้พี่ก็แลกไปแล้วนะชุดหนึ่งนะอันนี้เหลือแค่ผู้หญิงยังไม่ได้แลก ดูปากผู้หญิงแม่งโคตรทุเรศจริงๆอันนี้พี่บอกจริงๆนะแบบแม่งโคตรทุเรศอะแต่ว่าหน้าเหมือนพวกหน้ามันจะเหมือนกันหมดเลยนะ แต่ว่ามันก็มีสีของมันอยู่นะสีแดงนะอันนี้สีแดงอันนี้ก็แดงเกินไปนะครับ มันต่างกันปะ มันก็ไม่ต่างกันนะพี่คิดว่ามันไม่ต่างกันเลยนะแต่สีม่วงอะต่างนะครับแต่สีนี้ไม่ต่างนะครับสีนี้ไม่ต่างเลยนะไม่มีตรงไหนที่ว่าต่างเลยนะครับทุกคนอันนี้ น่ารักแค่หัวนะครับนะตรงอื่นมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ มีแค่หัวอย่างเดียวนะที่เป็นจุดเด่นของชุดนี้นะครับแต่มันก็เหมือนกันหมดอ่ะนะมันคล้ายๆกันหมดนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันสัก10 ครั้งดีกว่านะ ไปครั้งแรกนะครับ ตึ๊ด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  ที่เผลอไป เกลือนอีกแล้วเหรอ เกลือนอีกแล้วหรือนี่โอ้โห เกลืออีกแล้วอ่ะไม่ไหวเลยอ่ะเฮ้ย พิมพ์เขียวว่ะ เฮ้ยพิมพ์เขียวมาว่ะทุกคนหยอกหยอกหยอกไม่อยากเก๊กเสียงนะไม่เอาเดี๋ยวใจละลายกันนะครับ โอ้ยโอเคไป let's go let's go ปกติว่าพูดปกติผมก็ใจละลายแล้วอ่ะแล้วมาเก๊กทรงเก๊กเสียงอีกอ่ะไม่ไหวอ่ะจริงๆนะ มันไม่ไหวเลยทุกคน นี่นะฮะประมาณนี้นะครับทุกคนครับนะครับก็เฟี้ยวนะครับบอกเลยว่าเฟี้ยวนะครับนี่เห็นไหมนะครับอ๋อบอกเลยว่าก๊อตนะฮะ บอกเลยว่าหล่อเท่นะสำหรับชุดนี้นะครับโอ้โหนี่ ฟิว ฟิว นะฮะโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็จะมีในสองเป็นแต่งตัว เมื่อกี้กล่องที่เราสุ่มได้มาก็เป็นกล่องเนี้ยไม่รู้ได้ถาวรหรือเปล่าเฮ้ยได้ถาวร เฮ้ยได้ถาวรเฉย ฮะ เดี๋ยว ได้ถาวรเฉย แม่งพูดยังไม่ทันขาดคำเปิดปุ๊บได้ถาวรปั๊บเลยนะทุกคนครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวมีในส่วนของนี่นะเป็นชุดWolf and Tiger นะครับนี่นะฮะแล้วก็ขอสุ่มนี้10 ครั้งอะจ๊บ เกลือจัดนะเกลือจัดจัดนะฮะเกลือจัดนะครับ โอเคนะเกลือช่างมันนะเดี๋ยวนี่10 ครั้งไป ปล่อยให้เหลือ 3,000 เพชรกันแล้วกันนะครับนี่ อะจ๊บโอ้โห มันเกลือไม่ไหวอ่ะทุกคน แบบมันเกลือเกินอ่ะ นะครับโอเคนะฮะแล้วก็จะมี2เป็นกิจกรรมแมตช์เสื้อมงคลตรงนี้ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะมันเปลี่ยนทุกวันนะของรางวัลตรงนี้นะครับแล้วก็อีก2วันนะครับ อีก20ชั่วโมงแหละนะสัมผัสประสบการณ์แบบ 4v4 นะครับนี่นะกิจกรรมจะเริ่มไปอีก2วันนะครับนี่ก็เป็นอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรมีของรางวัลแล้วก็มี พวกกติกาการเล่นทั้งหลายทั้งแหละนะเป็น2020 FFCS นะครับมันคืออะไรอะนะครับไม่แน่ใจนะครับสำหรับตรงนี้เนาะอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับว่ากิจกรรมตรงนี้พอเพิ่งเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะสำหรับกิจกรรมใหม่พวกนี้นะมีท่าทางมีรถมีพวกสัตว์เลี้ยงมีบอร์ดนู่นนั่นนี่นะก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับก็สำหรับนะฮะ
Who's coming to my concert?
มันจะมี2เป็นกล่องตัวละครออกแล้วใช่ไหมนะครับเป็นกล่องตัวอ๋อนี่ยังอยู่นะครับเป็นกล่องตัวละคร K นะครับก็ยังอยู่นะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับแล้วก็สำหรับใน2 item code ครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับ
Chegou a hora,
บ๊ายบายครับทุกคน
solta o som.
รักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆคลิปนี้บอกเลยว่าเกลือจัดๆนะฮะปิ้ว